What is now? สวัสดีครับ วันนี้ผมอดิศรตูดยาและคุณวีรศักดิ์เข็มขัดนะครับ จะมาบรรยายใน Channel The Richter
สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอุ่นเครื่องที่สนามกกทรุ่น 48 กับ 47
มั่นใจครับ มั่นใจ ฟิตครับ วันนี้เราวิ่งให้เต็มที่เลย
ผมคิดว่านักเตะคนนี้อันตรายมากจริง ๆ ครับ
บอลตำแหน่งอะไร
ปีกตำแหน่ง ปีกซ้ายครับ
ปีกซ้ายนะ
ปีกซ้ายปีกขวาปีกขวา ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ปีกขวาครับ ปีกข้างสนาม ปีกข้างสนาม
ยืนตำแหน่งอะไร
กลางกองกองที่หมาครับ
นักเตะคนนี้เขาน่าจะเล่นเกมมากเกินไปนะครับ ก็ควรจะพักซะบ้าง
นักเตะคนนี้ผมคิดว่าเขาเล่นเกมมากไป เขาควรพักบ้างอะไรบ้างนะครับ
เฮ้ยมึงไปยืนซ้าย
เป็นประตู
ผมคิดว่านักเตะคนนี้อันตรายมากจริงๆครับ นักเตะคนนี้เขาวิ่งได้ตลอดทั้งเกมเลย เขาฟิตมากนะนั่นนะครับน่ะ
ผมเห็นเขาวิ่งนิดเดียวเองนะครับ
จริงเหรอครับ
ไม่รู้
โอ้โห เขาล้มอันตรายมากเลยครับ เขาจะเจ็บไหมนั่นน่ะ
โอ้โห นี่เป็นโอกาสทองจริงๆนะครับ แต่เขาก็ทำหลุดลอยไป
ชนะ10
ชนะ3รอบ
ชนะ5
ผมแพ้ทุกรอบอ้นยิง3ลูกเลย
บอกแพ้ด้วยสิ
แพ้2
เล่นกับเด็กผมชนะ1ครั้งโดนไป4ลูกเลยนะ
ผมชนะ1ครั้งแพ้9ชนะ5แพ้1
แพ้9ชนะ
หรอ
จำไม่ได้
พ่อจะไม่เข้า